ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crow นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่แนะนำแอปพลิเคชัน cloud มือถือนะครับ UgPhone เนาะ เราจะบอทแบบไม่ต้องเปิดคอมไม่ต้องเปิดมือถือทิ้งไว้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า UgPhone เนี่ยมีกิจกรรมนะครับผมโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้ 31 นี้เท่านั้นนะครับผมที่จะลดราคาแพ็คสูงสุดถึง 50% เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าผมเนี่ยได้ลองใช้ UgPhone มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะหลายเดือนแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามันชอบนะชอบมากเลยนะด้วยราคาที่มันไม่แพงมากด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมแบบลดราคาถึง 50% เลยนะฮะก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะผมไม่ได้แบบเปิดคอมทิ้งไว้เลยนะเดี๋ยวนี้เวลาแบบบอทนอนหรือว่าเวลาไปนอนไปทำธุระเนี่ยเราสามารถเข้า UgPhone นะครับผมแล้วก็แบบบอททิ้งไว้ได้เลยเพราะว่าไอตัวเนี่ยมันสามารถโหลดได้ทั้งเป็นใน PC เนาะใน PC ก็มีแอปพลิเคชันรองรับนะครับหรือว่าจะใน Android นะครับผมก็สามารถโหลดแอปได้เลยหรือ iOS ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัว UgPhone เนี่ยมีแพ็กเกจใหม่นะครับเป็น MVIP นะฮะแต่ตอนนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ MVIP เนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่าง GVIP กับ SVIP เนาะข้อแตกต่างของแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็คือ UVIP จะถูกสุดเนาะ ตกวันละไม่ถึง10บาทนะครับยิ่งซื้อตอนนี้เนี่ยคือแบบถูกมากๆนะฮะUVIP เนี่ยจะอยู่แค่วันละประมาณแบบ 9 บาทเองนะครับ ถูกมากๆนะครับเดือนละ270บาทนะฮะแต่ว่าใครที่เล่น Night Crow เนี่ยผมจะแนะนำเป็น GVIP ขึ้นไปนะครับผมUVIP เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะใช้เอาไว้บอทอย่างเดียวเลยนะครับแต่ GVIP เนี่ยสเปคมันจะดีกว่าหน่อยนึงเนาะGVIP เนี่ยตกวันละ10บาทนะราคาต่างกันแบบต่อวันเนี่ยก็ไม่กี่บาทนะครับเดือนละประมาณ300บาทนะฮะก็ถูกมากๆนะดีกว่าไปแบบไปเปิดคอมทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ต้องบอกตรงๆว่าผมเปิดคอมทิ้งไว้ตลอดนะครับแล้วก็เจอปัญหาค่าไฟนี่แหละ แล้วมีพักหนึ่งลองแบบบอทใน iPad โอ้โหไม่ work เลยเครื่องร้อนจีเลยน่า iPad น่าจะพังเอานะครับคือแนะนำเป็น cloud นี่แหละดีสุดแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเกม Night Crow หรือว่าเกม The Ragnarok หรือทุกๆเกมเนี่ยคือมันจะต้องบอทแบบตลอดเวลา 24 ชั่วโมงครับเกือบทุกเกมเลยนะฮะก็จำเป็นมากๆเนาะสำหรับ ตัว UgPhone นะครับผมแล้วก็ตัว MVIP ก็จะดีขึ้นมาหน่อยเนาะสุดท้ายจะเป็น SVIP นะครับผม SVIP เนี่ยสเปคโคตรโหดเลยนะครับ8 core 16 กิกนะครับแรม แล้วความจำเนี่ย200 กิกนะครับ บอกเลยว่าแบบโคตรแจ่มนะครับอันนี้แต่สุดท้ายอ่ะผมจริงๆถ้าผมแนะนำตรงๆอ่ะผมก็แนะนำว่า GVIP ก็เพียงพอแล้วครับเพราะเราไม่ได้เล่นหนักหนาอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบทำงานนอกบ้านตลอดอย่างเงี้ย ผมแนะนำเป็นแพ็ค SVIP ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเกมมันจะแบบลื่นๆเลยเราสามารถลงล่าบอสอะไรได้ปกติเลยนะครับใช่แต่คิดว่า GVIP ก็เพียงพอแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ย จะมีโปรโมชั่นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะเดี๋ยวผมเปิดไอ้ตัวนี้ให้ดูนะนี่ ตัวโปรโมชั่นของ UgPhone ตอนนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมก็จะเป็นลดราคาคริสต์มาสนะครับ Special Offer นะครับผมตัวนี้ก็ตัวแพ็กเกจ UVIP เนี่ย ที่มันต่ำสุดอะเนาะจาก 450 บาทเนี่ยจะลดเหลือเพียงแค่ 270 บาทต่อวันนะครับผมอ๋อถูกมากๆเลยนะฮะตกวันละประมาณ 9 บาทนะฮะส่วน GVIP เนี่ยจากปกติ 520 นะครับต่อเดือนนะจะเหลือเพียงแค่ 300 บาทนะครับผมต่อวันส่วน 90 วันนะครับผม 90 วันเนี่ยจะถูกกว่าเดิมอีกนะครับจากปกติเนี่ย 90 วัน UVIP เนี่ย 1,300 บาทจะเหลือเพียงแค่ 660 บาทต่อวันก็วันละไม่ถึง 7.5 บาท <laughs> 7 บาท 50 ตังค์นี่คือถูกมากนะฮะแล้วก็ GVIP ที่ผมแนะนำเนี่ย 2 เดือนโปรโมชั่น 3 เดือนเนาะจะเหลือเพียงแค่ 700 บาทนะครับตกต่อวันเนี่ยเพียงแค่ 7.8 บาทนะครับผม ก็ <laughs> แนะนำนะครับแนะนำเป็น GVIP เป็น 90 วันไปเลยเนี่ยจะถูกมากๆเลยนะระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ใครที่แบบว่าเอ้ย ตอนนี้ไม่ได้ใช้อยู่ก็แนะนำเลยนะครับผมโปรแกรมนี้เนี่ยหรือว่าคลาวด์มือถือเนี่ยบอกเลยว่าดีจริงนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ยังใช้เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยโหลดมาใช้งานเลยเนาะ UgPhone เนี่ยจะมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Android iOS แล้วก็ PC เพื่อนๆสามารถโหลดมาใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเพื่อรับส่วนลดเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้า iOS เนี่ยต้องใช้งานผ่านเว็บก่อนนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่อยากโหลดแอป UgPhone เนี่ยก็สามารถล็อกอินผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับเกมแนวไหนความจุเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้อย่างไม่จำกัดเลยนะครับ <laughs> เป็นไง แลดูมีอนาคตนะครับไม่ว่าเกมไหนมาก็สามารถเล่น UgPhone ได้นะครับผมเพราะเกมสมัยนี้มันบอทตลอดอ่ะ ยังไงก็ไม่ไหวหรอกถ้าเปิดคอมทิ้งไว้หรือมือถือทิ้งไว้นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชัน UgPhone มาแล้วเนาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ตามนะครับก็ มี แพ็กเกจให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เนาะไล่ตั้งแต่ UVIP เนี่ยจะมี3 core 3 กิกแล้วก็พื้นที่ 30 กิกนะครับให้เพื่อนๆใช้งานกันนะฮะถัดมาจะเป็น GVIP ที่ผมแนะนำนะครับ Night Crow The Ragnarok หรือว่าเกมอื่นๆนะครับลื่นๆเลยนะครับ GVIP เนี่ยตกวันละไม่ถึง10 บาทเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4 core 4 กิกแล้วก็พื้นที่ 64 กิกนะครับผม ถัดมาจะเป็น MVP แพ็กเกจน้องใหม่นะครับ ตอนนี้เลยนะครับก็มีทั้งหมด8 core 8 กิกแล้วก็128 กิกนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นแพ็คพี่ใหญ่นะครับของ UgPhone เลยก็ว่าได้นะครับ SVIP เนาะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด8 core 16 กิกแล้วก็200 กิกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเทียบกับมือถือรุ่นเรือธงณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคือมันแรงมากๆเลยอย่างเดียวนะผมลองใช้แพ็กเกจนี้แล้วคือลื่นปื๊ดลื่นแบบหัวแตกเลยนะฮะ ก็ลองใช้กันได้นะครับสำหรับ UgPhone อ๋อแล้วก็ขอย้ำนิดนึงนะตอนนี้โปรเนี่ยก็ยังจัดอยู่นะครับผมจนถึงแค่สิ้นปีนี้นะก็ไปเลือกจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับผมมีเวลาจำกัดนะครับสำหรับโปรโมชั่นลดราคา 50% ของ UgPhone นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหาการใช้งานนะครับผมมีอะไรให้ช่วยนะครับผมก็สามารถทักเพจ UgPhone โดยตรงได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีกลุ่มแบบโพสต์ตอบกลับปัญหาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Discord ก็มีนะ LINE ก็มีนะครับก็สามารถแจ้งปัญหาได้เลยนะฮะเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยสอบถามได้โดยตรงกับ UgPhone เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างจะบริการดีมากๆแล้วก็ตอนไหนที่แบบว่าติดปัญหานะครับอันนี้ข้อดีของ UgPhone เลยคือเขาชดเชยวันใช้งานให้ด้วยนะครับ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะขาดทุนนะครับกับ UgPhone มีชดเชยวันให้ตลอดนะครับถ้าเกิดตอนไหนมันบดไม่ได้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ UgPhone ใครที่สนใจโหลด UgPhone ก็คลิกใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ